กราบสวัสดีทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยครับผมมายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม WarZ Siam MMO Return นะครับผม คือเซิร์ฟนี้เขากลับมาเปิดใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอน คือจะมาทำภารกิจล่าบอสให้ดูนะว่ากลับมาเปิดใหม่ครั้งนี้เขาล่าบอส แล้วได้ของดีขนาดไหนละกัน ผมจะล่าสักประมาณ2เซิร์ฟพอนะ คือถ้าล่าเยอะไปมันคลิปมันจะยืดยาดอะ มันจะนานเกิน โอเค เริ่มด้วยตัวที่1เสียงเกมดังไปหรือเปล่าวะ เซิร์ฟพรีเมียมยิงกันไม่ตายนะ หรือมันยิงกันไม่ตายอยู่แล้ววะ คือกูเพิ่งรู้ <laughs> ดรอปมาแล้ว โอ้ย ได้ของดีอยู่ ได้ heavy เนี่ยก็ถ้าขายตามราคาที่แอดบอกไว้ก็ ตัวละ2 บาทนะ ได้อยู่นะของอ่ะ snipe พวก AW พวก VSS แล้วก็ M107 เนี่ย คือหัวละเท่าไหร่วะ เอ้ยไม่ใช่ ก็บอกละ1วอ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปให้ สำหรับใครที่อยากเล่นนะ โอเค คือว่าพอได้ ของพอได้แล้วกัน กระเป๋า เวล3ไปเซิร์ฟอื่นกันเลยดีกว่า สำหรับคนที่สมัครใหม่นะ สมัครใหม่คือสมัครผ่านแอปได้เลยแล้ว เขาก็จะมีพรีเมียมให้มาฟาร์ม 3 วันฟรีๆ แล้วก็ GC ได้อีก 500 บาทฟรีๆ แล้วก็ skill เต็ม 1 ตัว นี่ คืออันนี้คือ skill พิเศษนะ เราสามารถไปฟาร์มผีแล้ว มาอัพได้เลย skill ถามว่ามันฟาร์มยากไหมก็ยากพอสมควรอะคือ 200,000 คือผมฟาร์มมาตั้งเยอะแล้วดูดิ ยังไม่ได้เลย ดีนะ กลับมาเปิดใหม่ครั้งนี้ รู้สึกว่ามันจะดีกว่า ไปเซิร์ฟอื่นกันเลยดีกว่า คือตอนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งนะ คือเพิ่งกลับมาเปิดใหม่ดูคนเล่น ยังมีคน on ตั้ง 13 คน 13 14 15 คน เราไปฟาร์มกันเลยดีกว่า WarZ สยาม แอดมินเขาดูแล 24 ชั่วโมงนะ เซิร์ฟนี้นะ ผมแนะนำเลยให้มาเล่นสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มและสายฟรีนะ เติมเงินคูณทุกวันเสาร์กับอาทิตย์ คูณ 2 มาแล้ว โอ้ย อย่าหลุดนะ มาแล้วเว้ย คือถ้าผมจำไม่ผิด แต่ก่อนมัน ดิสตรงไหนแล้วมันเกิดตรงนั้น ใช่ไหมวะ เท่าที่ผมจำได้นะ เหมือนจะใช่ แต่ มาครั้งเนี้ยดิส ถึงแม้เราจะลงเซิร์ฟเก่า มันก็ไม่เกิดที่เดิมแล้ว มันก็เกิดจุดใหม่ให้เลย สำหรับคนที่ชอบดักฟาร์ม ดักอะไรเงี้ย ก็จะดักยากขึ้น เซิร์ฟนี้เซิร์ฟดับเพลิงก็ขายได้อยู่นะ ประมาณเท่าไหร่วะ ของเวล 6เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 50 มั้ง กล่องพวกนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาซื้อขายกันยังไง มันสามารถฟาร์มได้จากบอสอะ เฮ้ย FPS ตก คอมอย่างกากเลยโห ลืมบอก นี่คือจุด drop บอสกับ drop รถนะ คือขึ้นให้ทุกเมืองเลยดูดิ ขึ้นทุกที่อ่ะ มีเมืองละ2ตัว บอสอ่ะ เมืองหนึ่งจะมีให้2ตัว โอ้ย สำหรับเมืองที่ว่ามีประมาณ4ตัวก็จะมี แอร์พอร์ต กับเมืองน้ำเนี่ยแหละ มีประมาณ4ตัว พวกตัวบอสสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวสีดำนะ น่าจะได้ของดีกว่า พวกตัวสีขาวเยอะ เนี่ย เจอแล้ว2ตัวเลย ขอฆ่าพีก่อนดีกว่า มานี่สิ เร็ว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  มานี่สิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังโดนมันอีกเนาะ เดี๋ยวขอซื้อปืนก่อนละกัน คือผมก็เพิ่งมาเล่นใหม่นะ เล่นได้ไม่ถึง 2-3 วันเลย คือ ฟาร์มบอสได้ของเร็วมาก รีบมาฟาร์มก่อนที่แอดเขาจะปรับคืนนะ <laughs> หรือไม่ปรับก็ไม่รู้ เฮ้ย อย่าเพิ่งวิ่งหนีดิ มีกิจกรรมให้เล่นมากมายเลย สำหรับสายฟรีคืออยู่ได้อย่างสบายอ่ะ สายฟรีก็รวยได้ ปั๊บ ได้อะไร เฮ้ย ได้ RPG ว่ะ เฮ้ย ก็ดีจัง หมวกไก่ หมวกไก่กับหมวกลูกไก่เนี่ย มันความถึกแตกต่างกันนะ หมวกไก่จะบางกว่าหมวกอะไรวะ หมวกลูกไก่อะ เดี๋ยว นี่ ได้อะไรบ้างวะ กระเป๋าเวล3เวล2ได้เยอะแล้วอะ ว่ากระเป๋าเวล3เฮ้ย ปืนอะไรวะ ของพวกนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาขายกันราคายังไง ก็เก็บไว้ก่อน <laughs> โอเค ได้ของดีอยู่ ฟาร์มัส ไปข้างในต่อ เฮ้ย ตกใจผีเหี้ย แม่งมาร้องใกล้ๆหูกูเฉยเลย ขอถอดแม็กลูกกระสุนไว้ก่อน โอเค สวย อุ้ย แล้วใครมาฟาร์มไว้วะ ขอยิงหน่อยละกัน อุ้ย เหี้ยมันโคตรเยอะเลย อุ้ย เยอะไป เรียบร้อยหมดเมือง คือเราไม่ต้องไปนั่งไปคอยนั่งเก็บตังเก็บอะไรอ่ะ ก็ดีอย่างหนึ่งอ่ะ ฆ่าผีปุ๊บมันได้เข้ากระเป๋าเลย อย่างเฟี้ยวอ่ะรอบนี้กลับมาเปิดใหม่ คนเล่นน่าจะเยอะขึ้นนะ คงจะเยอะขึ้นอ่ะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะเขาเพิ่งกลับมาเปิดใหม่ได้ไม่นาน อ๋อ ถือว่าของดีพอสมควร ไปยิงบอสตัวข้างในกันดีกว่า ไอ้ร้องแล้วร้องแล้ว โอ้โห โอ้โห เอือก โดนตบ เอือก เฮ้ย ได้ของดีว่ะ ได้ซิกว่ะ ซิกลายไทยกระบอกละ1 บาทนะ จำได้ดี นี่ ได้อะไรบ้างวะ โอ้ ตัวที่2ได้อะไรไม่ดีเลย แต่ไม่ท้อ คือได้ของดี อย่างเยอะนะ เท่าที่ผมฟาร์มมาบางตัวก็ได้เยอะบางตัวก็แทบจะไม่ได้อะไรเลย อันนี้ก็ยังถือว่าดีอ่ะ ไม่แย่มาก พวกซิกพวกอะไรผมจะเอามาถอด เอาแค่แม็กพอ ตัวไหนดีที่เอ งั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ ใครที่สนใจอยากเล่นนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแล้วครับผม